สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับเนาะที่กำลังรับชม ช่องสุภกร ไลฟ์สไตล์นะครับเนาะและทาง เฟซบุ๊ก สุภกรเลี่ยมพระทักเชือกศิลป์ครับผม มือนี้นะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ สุขในเล่าจะเท่า ความสุขที่เราได้ทำงานที่เรารักนะครับเนาะ มือนี้ครับมา พบกับงาน นะครับ ถัก นะครับกำไล ข้อมือนะครับกำไลข้อมือครับอันนี้ถักมะขะเมนะครับเนาะ ผสมผสานนะครับระหว่างสี งานถักเชือกเทียนสี แดงดำนะครับเนาะ กับประมาณนี้นะเนาะสมมุติว่าสมมุติน้ำ ตามท้องเรื่องนะครับพี่น้อง ก็คือ ผ้าขนหนูอันนี้เป็นแขนคนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเป็นงานอันนี้ผมเอาเป็นงาน free size นะครับ เป็นงานถัก free size นะครับผม นะครับ เลี่ยมกันน้ำนะครับพร้อมกับ ถัก หุ้มกรอบนะครับเนาะแล้วมาถักเป็นสายกำไลข้อมือนะครับเนาะ หรือว่าถัก เป็นสายถักนาฬิกาครับผม นะครับนี่เอาออกมาแล้วครับก็สิอยู่ประมาณนี้สิครับ นี่เป็นสายเลสนะครับเนาะ ผูก ถักครับ งานถักเชือกเทียนนะครับเนาะ งานถักเชือกเทียนศิลปะ นะครับงานหัตถกรรมนะครับเนาะ บนเส้นเชือกพี่น้อง กำไลข้อมือนะครับ หรือว่าถักสายนาฬิกาครับ อันนี้จะถัก ใส่กับสายนาฬิกาได้เช่นกันนะครับ เด้อครับพี่น้อง หากชื่นชอบนำนะชื่นชอบก็ ทักทายสั่งก่อนได้นำนะทาง เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สี่ ห้านะครับเนาะ หรือสิเป็นทาง เฟซบุ๊ก ครับสุภกรเลี่ยมพระทักเชือกศิลป์นะครับเนาะเข้าไปชมได้ครับเข้าไปทักทายได้นะครับเนาะ ถ้าสนใจนะครับเนาะ ก็ inbox นะครับ หรือว่าทักทายได้ครับ ผมรับงานทางออนไลน์นะครับเนาะ ทางไกลทางไกลทางใดก็แล้วแต่นะครับเนาะสนใจนะครับ สนับสนุนผลงานช่างกรก็สามารถสอบถามได้ครับผม ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับแล้วก็แนวทางความรู้นะครับ เกี่ยวกับงานที่ช่างกรเฮ็ดช่างกรก็ แนะนำพี่น้องได้เสมอนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ